สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่าน พ้อกับเขยหล่าคือเก่าพ่อแม่พี่น้องยามเช้าๆมื้อนี้เนาะ อากาศก็หนาวพี่น้องเอ้ยลม มืดลมมืดฝนอากาศหนาวหนาวของวันที่ สิบแปด เดือนมีนา สองพันยี่สิบห้า เนาะ ปีนี้หนาวเฮิงหนาวดุหนาวตลอดเลย คงก็เห็นฮ้อน สองสามมื้อแต่ว่าดีพี่น้องเอ้ยอากาศหนาวนี่ รู้สึกว่า มีเหือมีแฮงแบบม่วนไคกว่าอากาศร้อนอากาศร้อนนี่บ่มีหม้องอยู่ อากาศหนาวนี่โอ้คักขนาดเลย อยู่บ้านเฮาตอนนี้ก็หนาวเนาะอยู่ประเทศลาวเฮา อากาศโอ้คักอีหลีอยู่แขวงสะหวันนะเขตพี่น้องบ้านนาโมงเนาะ สังเกตน้องโตโน่ มื้อนี้ได้เสื้อได้ใส่เสื้อใหม่ซะหนาว เฮ้ยได้ข่าวว่าน้ำมันหมดบ่ หมดอยู่ไสหั่นน่ะ
อยู่
หมดอยู่ไสเอ้ย
ไปอยู่ฮอดครัวเฮาบ้านเฮาล่ะ
ใครเด้เนาะ คันแม่น คันแม่นมันหมดอยู่บ้านเฮาค่ำนี่บ้านนั้นโชคตั้งตู้นี่โตสิเฮ็ดแนวใดเนาะ
จักเฮ็ดนั่นน่ะ
<laughs> ไฟแล้วมันเป็นแนวใด
ตืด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  ไปเรื่อยๆตืดตืดตืดดับปึ๊บ
เบิกน้ำมัน
บ่มี
<laughs> จูงไปเช่นอยู่ฮ้านในเทิงนะ โอ้โหเนาะ
คันแม่นอยู่บ้านจกตูนนะจักเฮ็ดอะไรเลย
อืม ซั่นก็คันแม่นเมื่อค่ำคือแต่เก่าเนาะ
อืม
ลางเทื่อน่ะเมื่อตอนมืดนะเนาะ
เออ
โทรศัพท์ก็บ่ได้ถือมาโอ้โห โอ้ยน้องเอ้ย
เมื่อตอนมืดไผอยู่คำเพ็ญ
<laughs> ได้จูงคือจูงขึ้นโน่นอีกบ่
โอ้
<laughs>
จุกกระโดดไป
จูงขึ้นโน่นอีกพี่น้องเอ้ยโอ้ย เพิ่น พากันแต่ขี่เบิดมื้อเนาะบ่พากันเบิกน้ำมัน รถออกมื้อหนึ่งออกอยู่แปดลบ ขี่ลบไปลบมาอยู่ จักหน่อยผู้นั้นจับผู้นี้จับ เปลี่ยนกันจับอยู่ห้วย ไผก็บ่ได้เบิ่ง น้ำมันหมดได้ยินนั่นน้องฉลาว่า โตโน่ขี่รถเมื่อว่าน้ำมันหมดอยู่ครัว ห้วยครัวบ้านเฮานี่ข้อยว่า บ่ครัว
เดี๋ยวฮอดครัวบ้าน
<laughs> นึกว่าครัวในนี่ บ่ได้ครัวครัวน้อยเด้พี่น้องครัวน้อยแน่น บ้านโตโน่น่ะเนาะ
มีแห้งได้ว่ะมันหดอยู่นี่ ถ้าแม่สิบ้านอยู่
คันแม่นหมดอยู่บ้านโชคตั้งตู้โลดเนาะ ก็สิได้จูงมานาโมงพู้นแหล้วมันจั่งใกล้ ใกล้ฮ้าน แต่อยาก
จูงเมือฮอดบ้านเลย
จูงฮอดบ้านเลยเว้ย คันอยู่นี่ผมบ่กล้าเซ็นบ่ อันนั้นอยู่บ้านเจ้าของใครแน่เนาะ เอาเงินไปให้เขาเลย อืม โอ้ เออ
ขึ้นมาใหม่
เออขึ้นมาเอาเงินให้เขาเจ้าโลด
เกือบได้
ไปแล้วว่าได้ใดเฮ้ย
ฮะ
ไปแล้วว่าได้ใด
เซ็นน้ำมันเฮาเซ็นน้ำมันนะ
<laughs>
เอาก็เออ
เขาเจ้าเขาให้บ่ โอ้ คันแม่นบ่แม่นบ้านเจ้าของนี่แล้วเนาะ เขาสิบ่ให้เซ็น อันนี้แค่แต่เป็นบ้าน เจ้าของเองคนรู้จักกัน เขาเจ้าก็เลยให้เซ็น น้ำมันหมดกลางทางพี่น้องเอ้ย โอ้ย
เฮ็ดเนาะแล้วจูงลงกอดลง
นี่ยังเอ้ย
เคยเฮ็ดแต่เขาจูงเขาเคยจะ
สุสุดท้ายเห็นซ้ำเนาะ มันแดดนี่ไปหาเยี่ยงกับหาของกระป้อมบ่เฮา แต่ว่าลมขนาดเนาะ จากไรซอยๆมามันอาจสิแดด ไปหาของกระป้อมเนาะ มันหมดประมาณ ประมาณในครัวหรือบ่หรือว่าเลยขึ้นมาอีก
เออเลยขึ้นมาอีก
อืมอยู่แถว อยู่แถวอันหม่องเขาเจ้าปลูกกกมะม่วงนะบ่
บ่ได้
เลยมาอีก
เออมันก่ายครัวมาแล้วหน่อยนึง แล้วบิดไปอ้าว
เออ
บิดบ่ไปอีก
เออมันเลยโคขามไปมันทางบ้านตัวแล้ว
เออ เออบิดบ่ไปอ้าว
อืม
บิดได้ก็บ่ไปมันตืดตืดตืด
เอาแล้วบ่
สงสัยมันจะมา
รถเป็นหยังเด้บ่หรือว่าคือ
เลยจูงเลย รถมันมา
<laughs> ห้องบ่จอดในหันแล้วก็ไปเอาน้ำมันมาใส่โลด
โอ้
<laughs>
จูงไปแต่ว่าใกล้ๆบ่ได้ไกล
เออ ก็เลย
อันแม่น ถ้ามันเบิด ถ้าสเป็นตู้เราจะคิดได้หรอ
<laughs>
คือเราบ่ได้ถือ
คันนั้นโทรศัพท์ถือยังว่าโทรมาเนาะให้เอาน้ำมันไปส่ง น้ำมันมีหยังแต่บาดนี้ก่อนสิเมื่อแล้วเบิ่งน้ำมันก่อน <laughs> ก็ย้านได้จูงอีก
ใครจะจูงหมดอะ
อืมไกลแต่จูงบ่ไกลเนาะออกกำลังกายหน่อยหนึ่ง ถ้าแม่นจูงไกลนี่โอ้จูงรถรถขี่บ่คือคนขี่เด้เนาะ <laughs> จูงนี่โอ้ยเมื่อยเด้พี่น้องเอ้ย
จูงขึ้นมาฮอดโนน เฮ็ดตีติดติดได้เฉย ก็ไปแล้วก็ ไปเรื่อยๆแล้วก็ดับ
อืมแล้วก็เช็นน้ำมัน อืมไกลอยู่ซั่น บัดนี้เมื่อต้องเบิ่งก่อนเพราะว่าบ่แม่นแต่ผู้เดียวขี่เนาะขี่นำกันอยู่คู่คน จักหน่อยข้อยปืดไปเจ้าปืดมาข้อยปืดไปปืดมาหมดมื้อ ทั้งสองคัน อากาศหนาว โอ้ยสิอันฮอดสงกรานต์แล้วก็อากาศหนาวพี่น้อง มื้อนี้ก็วันที่สิบแปดเลยเนาะ ยังบ่พอเดือนได้นี่ก็ฮอดสงกรานต์
หลังสงกรานต์บุญบั้งไฟ
บ้านโตนะ อืมโต
เอาไปค่ะ
บ้านให้ปังสิมีบุญนี่แหละพี่น้องเอ้ย บุญบ้านเพิ่นนี่
บุญบั้งไฟแสน
มีบุญบั้งไฟแสนบัดนี้ บุญนั้นสมโภชพระเพิ่นก็เฮ็ดแล้ว บุญกุ้มข้าวก็เฮ็ดแล้วบัดนี้บุญบั้งไฟ
เฮาบ่เคยเอาจักเทื่อ
บุญหลายสายยาว
บ้านเฮา บุญบั้งไฟ
บ่เคยบ่
เห็นแต่บ้านหมู่เอา
อืมคักบ่บัดนี้อยากได้ได้เอานี่
เออ
โตก็สิเฮ็ดบั้งไฟคือกัน
เฮ็ด
อ่าต้องเฮ็ดบั้งไฟบั้งไฟแสนหรือบั้งไฟสิบ
เฮ็ดบั้งไฟสิบบาท
<laughs> บั้งไฟสิบบาทบ่
เฮ็ดบั้งไฟซาวบาท
เฮ็ดบั้งไฟซาว
อือขี้เกียจซื้อเอาซาวบาท
โอ้ โตโน่ก็สิเฮ็ดบั้งไฟจูดอีก
เฮาสิเฮ็ดส่ำใดวะ
ส่ำใดบั้งไฟโต
ได้เฮ็ด
ส่ำนี้
เออ
บั้งไฟร้อยแล้วส่ำนี้
เอายังไงเออ เอายังไง
โอ้ยพี่น้อง
แล้วมัน
ปัง
ต่ำยาก
ลมมาเลยรอ โหดแล้วไหม ตัวจะเอาน้ำใส่ เอาน้ำอยู่ใส่มาหด
น้ำน้ำ
หยัง
น้ำนะฮะ
มีเห็ดเยอะ เห็ดก็ เริ่มอยากหมดเลยพี่น้องเอ้ย ทางนี้ก็เริ่มบ่ออกแล้วมันนั่นเฮิงแล้วเนาะ สามเดือนแล้วบ่จักเอามาปลูก เริ่มหมดแล้ว นะ หน่อไม้เฮาก็ บ่เป็นยอดจักเทื่อบ่เป็นยอดบ่เป็นหน่อจักเทื่อ ป๊าเบิ่งในเป็ดเอาข้าวให้กินยังบ่พอใจ กินฮอดใบหัวสิงไค โอ้ย เก่งขนาดเลย ใบหัวสิงไคก็กิน คลิปนี้ก็สิขอลาไปเพียงเท่านี้ก่อนเด้อพ่อแม่พี่น้อง ขอบคุณขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เขยหล่าเด้อ พ้อกันใหม่คลิปหน้าสบายดี